สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะประยุกต์ Gauss lemma แล้วก็เกณฑ์ของไอเซนสไตน์ นะมาช่วยในการตรวจสอบว่า พหุนาม แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ในระบบจำนวนเต็มในระบบ จำนวน ตรรกยะ พหุนามนะ x กำลัง n ลบ1บวก x กำลัง n ลบ2บวก x กำลัง n ลบ3จนกระทั่งถึง x กำลัง2บวก x บวก1นะแยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ในระบบจำนวนเต็ม นะคำว่าระบบจำนวนเต็มก็หมายถึงนะเซตของพหุนามที่สัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะ z วงเล็บ x ตัวนี้นะ ถ้า q วงเล็บ x ก็หมายถึงในระบบ จำนวน ตรรกยะ นะพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนตรรกยะ พหุนามนี้ก็หมายถึงพหุนามดีกรี n ลบ1ตัวอย่างเช่นนะ px นะ x บวก1นะ qx x กำลัง2บวก x บวก1 rx x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x บวก1นะอันนี้ก็พหุนามดีกรี4สัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นเลข1นะ ในคลิปนี้ก็จะเอาพหุนามในรูปแบบนี้เนี่ย มาตรวจสอบกันว่า แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้นะ แล้วก็ประยุกต์ใช้งานก็คือ Gauss lemma กับ นะเกณฑ์ของไอเซนสไตน์ n เป็น3นะ อันนี้ก็พหุนามดีกรี2นะเพราะว่าเมื่อกี้เราเขียนสัญลักษณ์ไว้เป็น x กำลัง n ลบ1นะ x กำลัง2บวก x บวก1นะ แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ในที่นี้บอกแยกไม่ได้นะ ใช้สูตรนักเรียนม.ต้นนะ ลบ b บวกลบนะ square root b กำลัง2ลบ 4ac นั้น จะเห็นว่าเครื่องหมาย root เนี่ยนะข้างในเป็นเลขลบก็คือจำนวนเชิงซ้อนอย่างนี้ก็ถือว่า แยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบ จำนวนเต็มแยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบ นะ จำนวนตรรกยะนะถึงขั้นบอกว่าไม่มีรากเป็นจำนวนจริงด้วยซ้ำไปนะ ก็เอานะข้อสรุปแค่นี้ก่อนนะ พหุนามนะ x กำลัง2บวก x บวก1แยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบ จำนวนเต็ม n เป็น4นะ อันนี้ก็ x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x บวก1นะคู่แรกดึง x กำลัง2ออกมานะข้างหลังไว้อย่างเก่านะ เสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วม x บวก1ไปไว้ด้านหลัง นะอย่างนี้ก็ถือว่าแยกตัวประกอบได้ในระบบ จำนวนเต็มนะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ พูดสั้นๆว่าในระบบจำนวนเต็มก็หมายถึงว่า เขียนเป็นผลคูณของ นะพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะ มันพหุนามตัวนี้ก็แยกตัวประกอบได้ ต่อไปเราจะมองเป็นเทอมทั่วไป นะ n เป็นเลขคู่ นะให้ n เท่ากับ 2k พหุนาม px ก็ x ยกกำลัง 2k ลบ1 x ยกกำลัง 2k ลบ2มาเรื่อยๆถึง x กำลัง2บวก x บวก1นะเนื่องจากนะ 2k เป็นเลขคู่ก็แปลว่าจำนวนพจน์พวกนี้ นะ มีจำนวนพจน์เป็นเลขคู่ก็แบ่งกลุ่มทีละ2นะ คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3ไปเรื่อยๆคู่สุดท้าย x บวก1คู่แรกก็ดึงตัวร่วมนะ x ยกกำลัง 2k บวก2คู่ที่2ก็ดึงตัวร่วม x ยกกำลัง 2k ลบ4นะจะเห็นว่าทุกพจน์มีตัวร่วมเป็น x บวก1นะ ดึงตัวประกอบ x บวก1ไว้ด้านหน้านะข้างในก็เป็นพหุนามดีกรี 2k ลบ2นะเพราะในที่นี้ก็ถือว่านะแยกตัวประกอบได้ในระบบจำนวนเต็ม นะตัวอย่างเช่นนะ n เป็น6เห็นไหมมี3คู่พอดีเลย นะ บางการแบ่งคู่นั้นนะเราจะใช้แนวคิดจากข้างบนก็ได้นะหรือแยกตัวประกอบอีกครั้งหนึ่งก็ยังได้นะ n เป็นเลข8นะ แยกตัวประกอบได้คือแบ่งทีละคู่ทีละคู่นะหรือจะแยกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ทำได้ เพราะแนวคิดนะได้เทอมทั่วไปแล้วนะว่าถ้า n เป็นเลขคู่ แยกตัวประกอบได้ นะ ถัดไปนะ n เป็นเลขคี่นะ9เห็นไหม3คูณ3เป็นเลขคี่25นะ n เป็น9นะ ก็แบ่งกลุ่มนะทีละ3ตัวเห็นไหม ดึงตัวร่วม x กำลัง6ออกไปดึงตัวร่วม x กำลัง3ออกไปนะ ตัวนี้ก็ดึงตัวร่วมอีกครั้งหนึ่ง x กำลัง2บวก x บวก1อย่างนี้ก็ถือว่าแยกตัวประกอบได้ในระบบจำนวนเต็ม นะ25นะ แบ่งกลุ่มนะ กลุ่มละ5ตัว5ตัวนะ กลุ่มนี้ก็ดึง x กำลัง20ออกไปนะกลุ่มนี้เลือกดึง x กำลัง15ออกไปกลุ่มสุดท้ายไว้อย่างเก่า เสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ก็แปลว่าถ้าตัวประกอบนะ เป็น3กำลัง2 5กำลัง2นะ แยกตัวประกอบได้ นะ เป็นเลขคู่นะแต่มาจาก3คูณ5นะ อันนี้เอาตัวอย่างเป็นตัวเลขกันนะเดี๋ยวค่อย พิสูจน์เป็นเทอมทั่วไปนะ3คูณ5ก็แฝงความหมายว่าเราจะแบ่งกลุ่ม ครั้งละ3ตัว5กลุ่มก็ได้ เห็นไหมนี่แบ่งกลุ่มละ3กลุ่มละ3นะ5กลุ่มเสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วม x กำลัง12อันนี้ x กำลัง9อันนี้ x กำลัง6อันนี้ x กำลัง3นะ ตัวนี้ไว้อย่างเก่านะแล้วก็ดึงตัวร่วม x กำลัง2บวก x บวก1มาไว้ด้านหน้าอย่างนี้ก็ถือว่าแยกตัวประกอบได้ละนะ หรือจะแบ่งกลุ่มละ5 3กลุ่ม นะก็แยกตัวประกอบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนะ จำนวนประกอบนะ3กำลัง2 5กำลัง2ก็แยกได้นะหรือเป็น3คูณ5ก็แยกได้อันนี้ก็เป็นแนวคิดให้เห็นว่า ถ้าเป็นเลขคู่นะ 2k เมื่อกี้แยกตัวประกอบได้นะ แต่ถ้าเป็นนะ3คูณ5 3กำลัง2 5กำลัง2ก็แยกได้นะ ต่อไปเราจะมองเป็นเทอมทั่วไปมากขึ้นแล้วนะว่า n เป็นผลคูณของ ab นะ ab เป็น เลขคี่ทั้ง2ตัวนะ แล้วก็โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปนะก็ให้ a มากกว่า1 a น้อยกว่า b นะ มาดูพหุนามตัวนี้กันนะแบ่งกลุ่มยังไงนะ อ่ะมาดูการแบ่งกลุ่มกันเนี่ย x กำลัง a คูณ b ลบ1นี่มาไว้ที่นี่ นะ x กำลัง a คูณ b ลบ2มาไว้ที่นี่ x กำลัง a คูณ b ลบ3มาไว้ที่นี่นะกระทั่งตัวถึงบรรทัดสุดท้ายนี่ x ยกกำลัง a คูณ b ลบ a นะ แล้วก็เลื่อนมาที่นี่เห็นไหม x ยกกำลัง a คูณ b ลบ a ลบ1นะกำลังจะน้อยลงเรื่อยๆเห็นไหมลบ1ลบ2ลบ3นะแล้วก็วนไปนะ จนกระทั่งนะตัวนี้ถอยหลังจาก1ขึ้นมานะ x กำลัง1ขึ้นมาถึง x กำลัง a ลบ1นะมองโครงสร้างนี้จะเห็นว่าเนี่ยครบและแยกกลุ่มได้ครบแล้ว ถัดไปนะเราก็จะดึงตัวร่วมแต่ละกลุ่มอันนี้คือของเดิมเลยนะแต่ว่าเขียนให้เห็นกำลังนะเตรียมจะแยกให้เห็นชัดเจนแล้วล่ะนะ x กำลัง a ลบ1เดี๋ยวเตรียมจะดึงออกแล้วนะเห็นไหมนี่ x กำลัง a ลบ2เนี่ย a ลบ2 a ลบ2 a ลบ2ตัวนี้ x กำลัง a ลบ3อันนี้ก็เตรียมไว้ละเตรียมจะ ดึงตัวร่วมละ a ลบ3 a ลบ3เห็นไหม นะจัดรูปเพื่อเตรียมจะดึงตัวประกอบออกมา ดึงออกมาแล้วนะ x กำลัง a ลบ1 x กำลัง a ลบ2 x กำลัง a ลบ3นะ ตัวสุดท้ายก็ไว้อย่างเก่านะ ต่อไปนะจะเห็นว่าวงเล็บแต่ละตัวนี้มันอันเดียวกัน ดึงไปข้างหลังเลยนะ อย่างนี้ก็แปลว่านะถ้า ab เป็นเลขคี่ทั้งสองตัว นะพหุนาม px แยกตัวประกอบได้ นะ เห็นไหมมาถึงหน้าที่ 10 ขณะนี้เนี่ย ยังไม่ได้อ้างใช้เลยนะ Gauss lemma เกณฑ์ของไอเซนสไตน์นะต่อไปจะเริ่มอ้างใช้แล้วนะ สรุปขณะนี้ครั้งหนึ่งนะ n เท่ากับ 2k แยกตัวประกอบได้ นะ n เป็นจำนวนประกอบนะเลขคี่2ตัวคูณกันแยกตัวประกอบได้ ก่อนการพิสูจน์เนี่ยจำนวนเฉพาะใดๆก็ยกตัวอย่าง n เป็นเลข 5 ก่อนนะจะได้เห็นแนวคิดกัน px เนี่ยพหุนามดีกรี 4 x กำลัง 4 x กำลัง 3 x กำลัง 2 x แล้วก็บวก1เนี่ย แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ในระบบจำนวนเต็มเนี่ย เราใช้วิธีเปลี่ยนตัวแปรก่อนนะ เปลี่ยน x เป็น x บวก1แล้วใช้หลักคิดว่าถ้า px บวก1พหุนามตัวนี้แยกตัวประกอบไม่ได้ของเดิมก็แยกไม่ได้ด้วย นะ แทนค่า x บวก1แล้วนะตัวนี้ก็กระจายสูตรนะ ออกมาเป็น5บวก 10x บวก 10x กำลัง2บวก 5x กำลัง3บวก x กำลัง4พหุนามตัวนี้นะ a 0เป็น5 a 1เป็น10 a 2เป็น10 a 3เป็น5 a 4เป็น1นะ เรามีเลข5เป็นจำนวนเฉพาะนะ หาร a 4ไม่ลงตัวนะ เลข5หาร a 0 a 1 a 2 a 3ลงตัว5กำลัง2นะหาร a 0ไม่ลงตัว อ้างเลยนะ เกณฑ์ของไอเซนสไตน์อ้างว่าพหุนามนะ px บวก1นั่นน่ะแยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบจำนวนเต็ม นะเพราะฉะนั้น px ดั้งเดิมก็แยกไม่ได้ด้วย นะสนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะพิสูจน์ให้ดู2คลิปนะเกณฑ์ของไอเซนสไตน์นะ ให้ n เป็นจำนวนเฉพาะนี่กรณีทั่วไปละนะ px เนี่ยเท่ากับ x กำลัง n ลบ1บวก x กำลัง n ลบ2มาถึง x บวก1ตัวนี้ ใช้สูตรนักเรียนม.ปลายนะสูตรผลบวกอนุกรมเลขาคณิต นะ ถัดไปนะบรรทัดนี้บรรทัดนี้ต้องเรียกว่าเทคนิควิธีทางคณิตศาสตร์นะ ของเดิมคิดเลขยากสรุปผลไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวแปร แทน x ด้วย x บวก1นะ x บวก1กำลัง n เนี่ยจำเป็นต้องใช้การกระจายทวินามละเห็นไหม x บวก1กำลัง n ตัวนี้มาจากการกระจายทวินามนะ r เท่ากับ0ถึง n ตัวนี้ r เท่ากับ0ถึง n ลบ1นะตัวนี้บวก1ได้เท่าเดิม นะต่อไปนะ1ส่วน x นะอยู่หน้าซิกมาแล้วบวก1กับลบ1หักล้างกันไปแล้วนะ กระจายสูตรนี้อีกครั้งหนึ่งนะกระจายให้เห็นชัดเจนเลยนะ สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ลบ1 n เลือก0ก็คือ1นะสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ลบ2ก็คือ n นะ ตัวนี้ก็ n เลือก2นะตัวนี้ก็ n เลือก n ลบ2ตัวนี้นะ n x กำลัง0ก็1นะ เหตุผลสำคัญนะก็คือเรามองสัมประสิทธิ์พหุนามตัวนี้นะ ค่าคงตัว a 0คือ n นะ a 1คือนี้ n เลือก n ลบ2นะจนกระทั่งถึงตัวนี้นะ an ลบ1นะมีค่าเป็น1นะ an ลบ2นะสัมประสิทธิ์ของมันก็คือ n an ลบ3สัมประสิทธิ์ของมันก็คือ n เลือก2นะ เนื่องจากนะ n เป็นจำนวนเฉพาะแปลว่า a 1เนี่ยยังมีตัวประกอบเป็นจำนวนเฉพาะหลงอยู่1ตัวคือตัว n an ลบ3ก็มีตัวประกอบจำนวนเฉพาะ n 1ตัวอยู่ในนี้ นะเนื่องจาก n เป็นจำนวนเฉพาะนะ เพราะเราก็ได้เงื่อนไขว่า n เป็นจำนวนเฉพาะหาร an ลบ1ไม่ลงตัว n เป็นจำนวนเฉพาะหารนะ a 0 a 1ถึง an ลบ2ลงตัว นะแล้วก็ n กำลัง2หาร a 0ไม่ลงตัวนะ โดยใช้นะเกณฑ์ของไอเซนสไตน์ อ้างเลยนะ px บวก1แยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นนะ px เฉยๆก็แยกตัวประกอบไม่ได้ในระบบจำนวนเต็มด้วยนะ เอาละในคลิปนี้ก็นะให้เห็นประโยชน์ของ Eisenstein Criterion นะ เกณฑ์ของ Eisenstein มาช่วยในการสรุปว่านะพหุนามนะ px แยกตัวประกอบได้หรือไม่ได้ให้ดูที่ตัว n นะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ